ครับช่วงนี้เราอยู่กันที่บ้าน ตำบลมะนังดาลัมนะครับอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเป็นพื้นที่เขตติดต่อกับอำเภอกระเพาะ นะครับแล้วก็อยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่ายังวิกฤตนะครับเมื่อวานนี้วิกฤตมากเข้าถึงลำบากนะครับแต่ว่าวันนี้น้ำเริ่มลดเป็นบางช่วงนะครับแต่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่หลายจุดนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชน นี้นะครับที่อยู่ ติดกับแม่น้ำสายบุรีนะครับคุณผู้ชม รับน้ำจากอำเภอกระเพาะนะครับลงมานะครับ เนี่ยครับชาวบ้านก็ต้องออกมาอยู่กันข้างนอกนะครับเพราะว่าในบ้านน้ำท่วมกันนะครับ พี่แตบเอาไม้ไปหน่อย เอาไม้ ไปหน่อย ใช่ การนี้หมู่บ้านนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้
สบง กือบง บ้านกือบงใช่ไหม
Sini tak
อ๋อ อันนี้น้ำมาลดลงมาแล้วแต่ว่าข้างในก็ยังลึกอยู่แหละครับ
เราบ้านอยู่ข้างใน
ข้างในยัง
ค่ะ ตัดขาหมด
อ๋อเมื่อวานนี้เท่าคอ วันนี้ลงมาหน้าอกได้อ๋อ อันนี้คือออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าอยู่ในบ้านไม่ได้กัน ใช่ไหมมัน น้ำมันท่วม
น้ำท่วม
เบื่ออยู่ข้างในวันนี้ออกได้ก็เลยออก
อ๋อ แล้วอยู่ข้างในเราท่วมมากี่วันแล้วครับตรงนี้
3 วัน
25เนาะ3 วัน28อ๋อ แล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยยังไม่มีใครเข้า
ยังไม่มี
ยังไม่มีใครเข้ามาเลย แล้วทำกับข้าวอะไรกินกัน
กินกันเองกินปลากระป๋องมาม่าแบบนั้น
กินปลากระป๋องมาม่า จุดไฟไม่ได้เตาแก๊สจมหมดแล้ว
บางบ้านล่างก็จม
บางบ้านก็จม
นี่ออกมาจากที่ไหนกันบ้างนะคะ
ข้างในนะกระบง
บ้านอะไรนะ
บ้านกือบง
บ้านกือบงแล้วลุยน้ำกันออกมา
ค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่ได้กี่กิโลได้
8 กิโล 8 กิโล
6 กิโลต้นนี้กิโล
6 กิโล
แล้วลุยน้ำแค่
นี้เมื่อวานออกไม่ได้
เมื่อวานไม่ได้แล้วไม่มีข้าวกินกัน
มีบ้านไม่มีบ้าน
มีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่าน้ำมันถึงน้ำมันท่วมแล้วเราไปอยู่ตรงไหนกันอ่ะชั้น2เหรอ
บางคนก็อยู่ที่สูง
อยู่ในน้ำกันนอนกันในน้ำอยู่ในน้ำกันกี่วัน3 วัน
3
แล้วก็เพราะว่ามันเข้าไม่ถึงเลย แล้วอย่างตอนนี้ก็คือมาเผื่อเขาจะมีของบริจาคมาใช่ไหมคะ งั้นต้องรีบบอกเลยว่าให้เอามาให้ชาวบ้านจะนั่งรออยู่ตรงนี้แล้วลุยน้ำกลับกันเข้าไปเอง ครั้งนี้หนักเลยใช่ไหมคะกะ
เห็นคนแก่ว่าหนักในรอบ50 ปี
เขา ไม่เคยแบบน้ำเยอะอย่างนี้
ค่ะ
แล้วข้าวของที่บ้านเสียหายไหม
มีอะไรบางลังในตู้อะไรได้เสียหายหมด
แต่ตอนนี้น้ำลดลงบ้างยัง
Ada gelok lagi mau demo. Surut tak sikit.
ยัง
ยังไม่ลดเลย
ค่ะ
นี่ต้องเพราะน้ำมันก็จะไหล น่าจะหลายวันอยู่เนาะ ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างพวก
น้ำปะเตะ ก็ข้าวสารอาหารแห้งแบบนั้นเลยน้ำดื่ม
น้ำดื่มของกินอะไรแบบนี้กับข้าวไม่ได้
ทำกับข้าวไม่ได้
บางร้านนี่ก็จมอยู่
ก็ต้องเป็นอาหารสำเร็จเนาะเป็นข้าวกล่องอะไรอย่างงี้
ใช่แบบนั้นเลย
แล้วข้าวกล่องด้วยแล้วก็
ข้าวกล่องก็ได้อะข้าวสารอาหารแห้งก็ได้
น้ำดื่มก็ไม่มี
อ่า
3 วัน
บางคนอะไรนะบ่อน้ำที่กินก็จมหมดเลย
มีชื่อ
น้ำเสีย
บอกพิกัดชื่อหมู่บ้านหน่อย
บ่อพิกะหมู่บ้าน
บ้านกาบง
กือบง
คือบง
บ้านกือบง
ตำบล
มานัน
บ้านนางดาลัมอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปประมาณ6 กิโล ชาวบ้านเองติดน้ำอยู่3 วันเพิ่งได้ลอยคอลุยเดินลุยน้ำกันมาเองนะคะมารอรับถุงยังชีพกันอยู่ที่บริเวณแยกถนนนะ ถนนนะตรงนี้เขาเรียกว่าแยกอะไร
สามแยกครับ
สามแยก สามแยกคือบงนะ นะก็คือถ้าใครมีของบริจาคเอามาลงตรงนี้หน่อยนะรถมาถึงแล้วมาถึงตรงนี้นะโอเค นะแล้วก็เดี๋ยวคงต้องลุยน้ำกันเข้าไป
ข้างในยังมีสองแห่งสองแห่งต้องการสองแห่ง
มีน้ำสามด่าน
สาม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  สามด่าน
สามด่านเดินที่เดินมาใช้เวลาเดินกี่ชั่วโมง
เกือบ
เอาแป๊บเดียวแต่ลุยน้ำแต่ได้ทาง6 กิโลนะ
บ้านหนูสาหัสนี่
สาหัส
เดี๋ยววันนี้ลงแล้ว
โอเค
ต้องลุยน้ำสามด่านหมายความว่า
กว่าจะถึงที่นี่ค่ะ
มันท่วมแล้วก็แห้งแล้วก็ท่วมแล้วก็แห้งอย่างนี้เหรอ อ๋อ3 ครั้ง
ยอใบยอที่ต่ำก็ที่ล่าง แล้วก็จะน้ำมีน้ำท่วมขัง
ปกติมันไม่เคยท่วมขนาดนี้หรอครับ
ใช่
แต่เราอยู่ติดแม่น้ำถ้าหน้าน้ำมามันจะท่วมประมาณไหน
ก็เท่านี้เท่านี้ มีบ้านหนูเท่านี้
อ๋อ อันนี้คือริมแม่น้ำอยู่ติดแม่น้ำใช่ไหมก็จะเข้ามา แต่ปีนี้หนัก แล้วเป็นน้ำโคลนไหมที่เข้ามา
ปีนี้หมู่บ้านแค่บางส่วนแต่ปีนี้ทั้งหมู่บ้านท่วมหมดเลยค่ะ
อ๋อปกติคือถ้าจะมาหน้าน้ำก็จะมีแค่บางส่วน แต่นี่ท่วมทุกหลัง
ทุกหลังเลย
กำลังมีเดี๋ยวรอนะกำลังมีของมานะ
แล้วก็ติดแม่น้ำด้วยพอดีติดสุดแม่น้ำค่ะ
อ๋อตรงนี้คืออยู่ติดแม่น้ำ แต่ก็ไม่เคยท่วมมากมากขนาดนี้ แต่นี่ตอนนี้ถือว่าน้ำลงไปยังครับ
ลงแล้วค่ะ
ลงเยอะยัง
ลงเยอะ จะมาเมื่อกี้ก็ประมาณเท่าเอวเท่าเอวเมื่อวานเท่าคอเลย
ออกไม่ได้ใช่ไหมเมื่อวาน
อ๋อตั้งแต่วันที่25ต้องลุยน้ำออกไปซื้อของร้านซื้อของกินแบบนี้ต้องลุยน้ำเข้าคอ
แล้วมีไฟฟ้าใช้ไหมในนี้
มีค่ะไฟฟ้ายังมี
ตั้งแต่ท่วมก็ยังมีไฟฟ้าใช้ก็ยังติดต่อคนข้างนอกได้
แต่ว่าน้ำดื่มนี่ไม่มีเลยค่ะ
น้ำดื่มหมด บ้านกือบงนะครับคุณผู้ชม บ้านกือบงตำบลมะนังดาลัมนะครับที่ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับ
บ้านคือตำบลมะนังดาลัม ชาวบ้านเดินลุยน้ำมา6 กิโล เพราะว่า ตอนนี้ไม่มีของที่จะ
ส่วนมากคือบ้านจะอยู่ในซอยนี้หมดเลยครับ อ๋อ
แล้วก็ยังมีอีกซอยหนึ่งที่ยังตัดขาดยังเข้าออกไม่ได้
แล้วคือบงมันคือกือบงเหมือนกันไหมหรือว่า
อันนี้เป็นหมู่บ้านบันนังราม
อ๋อบานังรามะอีกที่หนึ่งอ๋อในพี่เขาบอกว่าคืออันนี้คือบงเนี่ยตอนนี้น้ำเริ่มลดก็เริ่มเดินออกมากันได้แล้วลุยน้ำมาแต่ยังมีหมู่บ้านหนึ่งที่ยังติดต่อกันไม่ได้ยังออกมาไม่ได้ก็คือที่
หมู่บ้านบันนังรามะครับนี่ที่เป็นปอนเนาะของบาบัวมังอยู่ข้างในมีพวกเด็กนักเรียนที่มีปอนเนาะอยู่ก็หลายคนอยู่
แต่ว่าเราติดต่อข้างในได้ยังคุยกับเขาได้ไหม
ตอนนี้ยังนะเฮ้ยยังเลย
คือมันจะอยู่เลยไปทางนี้ทางขวา
ใช่ใช่ครับเข้าไปข้างในก็ หลายกิโลอยู่ข้างในยังมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึง ของมะนังดาลัมสุดเขตมะนังดาลัมครับพี่
เป็นพื้นที่รอยต่อนะคุณผู้ชมที่มะนังดาลัมเนี่ยก็คือรอยต่อระหว่างอำเภอสายบุรีกับอำเภอกระเพาะนะครับของจังหวัดปัตตานีนะครับ พี่แสบไหม
เดี๋ยวจะรีบโทรตามให้เอามานะแต่ว่าตอนนี้ที่บ้านคุณบงนะต้องการอาหารกล่องนะด่วนเลยนะ3 วันแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะโอ้สู้ๆเดี๋ยวพี่รีบโทรตามนะ กี่วันแล้วค่ะไม่ได้ออกมา กี่วัน4 วันใช่ไหมคะไม่ได้ออกมานี่เพิ่งออกมา เพราะว่าจากถนนใหญ่เนี่ยมัน น้ำท่วมถนนเข้าไม่ถึง แล้วข้างในหมู่บ้านก็เข้าไม่ถึง นะคะต้องการนะข้าวกล่องนะตอนนี้นะโอเค
ข้าวกล่องกับน้ำดื่ม
น้ำน่าจะเป็น100-200 คนเลยนะข้าวกล่องน้ำดื่มนะ โอเคเดี๋ยวพี่จะรีบ
นี่มีคนลุยออกมา3 คน เนี่ยพี่แยมเปียกๆมาเลย3 คน
ปีนี้กระทบค่ะ ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
นี่
เดินลุยน้ำกันมานะคะ
มาไกลไหมครับเดินออกมาไกลไหม บ้านอยู่ไหนข้างในลึกไหม
ข้างในค่ะ
อ๋อเปียกมาเลย พี่แยมจะให้คุยกับอะไรแบแบอะไรสักอย่างอยู่ไหนไม่รู้
ไปคุยกับแม่ผู้ชาย เดี๋ยวพี่โทรตามเพื่อนบอก
แบ เป็นไงบ้างครับ น้ำท่วมตรงไหนกันนี่
ข้างใน
บ้านอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน ไกลประมาณ2 โล
มันท่วมสูงแค่ไหนครับข้างใน
ท่วม
มิดหัวเลย เดินออกมาไม่ได้นี่เพิ่งออกมาได้วันแรกใช่ไหม เพิ่งออกมาได้ครั้งแรกเลยตั้งแต่ท่วม แต่แบอยู่มากี่ปีแล้วเคยท่วมไหมครับเนี่ยที่นี่
55
ปีแล้ว
55
53 ปี
53 ปีเคยท่วมขนาดนี้ไหม
ไม่เคยดู
นี่คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
แล้วน้ำมันมาไวกว่าปกติ
มาไวไวครับ
ครั้งแรกนายกเศรษฐา
ไม่ทันเลย
ครั้งแรกนายกเศรษฐา
ครับ
อ๋อ โอเค จะได้จำไว้แล้วว่าครั้งแรกมาตอนนายกเศรษฐา แต่นายกเข้ามาแล้วนะ
ไม่มาไปนารานะ
แต่ตอนนี้เราเดือดร้อนอะไรยังไงต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ของกินนั่นแหละของใช้ของกินนั่นแหละ
แล้วเราขนของย้ายของกันทันไหมในบ้าน
ไม่ทันครับดูของผมเขียมหมดเลย
แต่ปกติไอเราอะอยู่ริมแม่น้ำสายบุรีนะเวลาฝนตกหน้าฝนอะเราปกติมันมีน้ำท่วมในหมู่บ้านเราอยู่แล้ว
ไม่มีช่วงนี้แหละ
อ๋อ คือเมื่อก่อนอาจจะมีบ้างแบบที่ติดน้ำใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่ได้ท่วมทุกหลังแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
รอบนี้โดนทุกหลังเลย
โดนทุกหลังเลย
โดนทุกหลังเลย แล้วจริงเราอยู่ค่อนข้างอยู่บนเขาด้วยนะ เนาะแต่ก็ยังท่วม
แต่ว่าแถวนี้มันท่วมทุกปีแหละแต่ว่าหนักไม่หนักนั่นแหละ
แต่ปีนี้หนักที่สุด
หนักที่สุด ใช่
ตอนนี้แล้วความเสียหายที่บ้านมีอะไรพังอะไรไงบ้าง
มีไหมแถวนี้มันมีก็ประตูก็พังหมดเลยพอดี เสียหมดเลยไม่ทันยกไง
น้ำมันมาแรง
มันแรง
ประตูพังหมด
พังเนี่ย
มีใครบ้านพังบ้านถล่มอะไรข้างใน
แต่ว่ายังไม่มี
รถอะไรเงี้ยเอา
เยอะ
ทันไหมครับ
ไม่ทันเยอะแยะข้างในนู้น
รถยนต์
รถเครื่องไงนี่
รถเครื่องจมน้ำ คือเราก็ แล้วเรารู้ก่อนไหมว่าน้ำมันจะมาอะไรเงี้ย
ไม่รู้ ว่าจะมามันมาเร็วไง
ไม่เคยสูงแบบนี้
มันไม่เคยไงไอเราก็ไม่ได้เตรียมตัวไง
แล้ววันแรกเราอยู่กันยังไงพอน้ำมันมา
มันไม่เคยมันแรงไงใช่ไหมเราก็อยู่ธรรมดานี่แหละ
บ้านสองชั้น
ชั้นเดียวนี่ร้านนี่
อ๋อเหรอแล้วถ้าน้ำมันสูงแล้วไปก็อยู่ในบ้านเหรอ
ไม่ก็อพยพไปเลยอยู่ที่สูงนั่นแหละ
ก็ทิ้งบ้านแล้วมีใครต้องอยู่บนหลังคาไหมวันแรก
ไม่มีแถวนี้มันไม่มี
ก็หนีกันออกไป
ใช่ครับ
แต่ข้าวของก็เสียหาย
เสียหายครับ
อ๋อนี่คือบ้านแบนเหรอ
ใช่ร้าน
ขายอะไรครับ
ขายของ
อ๋อขายของชำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วของเสียหายไหม
เสียหาย
เยอะ
ตู้เสียแล้วก็หมดเลยไม่ทัน
ตู้เย็นตู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เครื่องซักผ้าก็จบหมดเลย
ไหนบ้านแบร์คนไหนอยู่ข้างในลึกๆบ้าง คนไหนบ้านแบร์อยู่ข้างในลึกๆเป็นยังไงบ้างครับน้ำข้างใน คืนนั้นตอนที่น้ำมันมา เราทำยังไงตอนแรก เล่าให้ฟังหน่อย น้ำเข้ามาตอนตี 4แล้วเราเตรียมขนของไว้ก่อนไหมครับหรือว่า
เตรียมก่อนเตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว พอตี 4มาแล้วมันมา
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเลย มาไวเข้าบ้านเลย
ครับ
แล้วแบนนอนไหนกันคืนนั้น
นอนที่ชั้นสอง
อ๋อมีชั้นสอง ส่วนมากบ้านข้างในก็คือเป็นสองชั้นเหรอ
ชั้นสอง
บางทีก็ไม่มี
บางหลังก็ไม่มี
บางหลังไม่มี
แล้วหลังที่ไม่มีก็มาอยู่บ้านเพื่อน
ให้ครูสักฝัก
ครู สักครูด้วย
คุณครูลงมีโรงเรียนข้างในเหรอครับ มีโรงเรียนอยู่ข้างในเหรอหรือว่า
ไม่มีครับโรงเรียนอยู่ข้างนอกนี่ครับ
แล้ว คุณครูบ้านอยู่ในซอยนี้
บ้านอยู่ด้านใน
อ๋อที่บ้านท่วม
ท่วมเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึงไม่เข้าในบ้านที่ของผม ผมอยู่ที่สูง แต่ว่าข้างๆนั้น หมดเลยเข้าในบ้านหมดเลย
แล้วที่โรงเรียนเราท่วมไหมครับ
ท่วมครับ
ท่วมเยอะ
ท่วมเยอะเยอะ
เสียหายไหมโรงเรียน
ก่อน เสียหายเยอะเหมือนกันไม่ทันยกของอะไรไม่ทัน พอดีผมก็จะออกไปไม่ได้ไง ไปช่วยโรงเรียนยกของไม่ได้
คือบ้านคุณครูไม่ท่วมแต่ว่าเหมือนติดเกาะเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
แต่ว่าบ้านข้างๆนั้นท่วม
นะ ไม่เอาอยาก
ตอนนี้ก็เราก็อยากได้พวกข้าวเนาะใช่ไหมแบบเพราะว่าทำอาหารไม่ได้ เตาแก๊สก็ใช้ไม่ได้ ก็เราอยากได้ข้าวได้น้ำ เนาะ ให้อยู่ไปก่อน นี่น้ำมันลดลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไหมครับหรือว่า เมื่อคืนน้ำเริ่มลง
ใช่ครับ
ลงไปเยอะ
เยอะผมเลือดพอดีผมน้องเนี่ยน้องบนศาลานี่แหละ
นอนบนศาลากันเมื่อคืนเหรอ
เออใช่
นั่งคุยกันนั่งคืนเลย
ไม่คนเดียวนี่
เอาเหรอ อ๋อเพราะว่า
เฝ้าร้านอยู่
นอนบนศาลา
ใช่ครับ
น้ำมันลงไปประมาณเป็นเมตรนะครับ
ได้สองหนึ่งครับ
เป็นสอง ฝนมันไม่ตกมาเพิ่มเมื่อวาน
ใช่ครับ
มีฝน
เพิ่มเรียบร้อยเลย
ถ้ามีฝนก็จบเลย
จบเลย
เขาบอกให้ระวังวันนี้เนี่ยจริง
วันนี้ก็ลบเยอะแล้ววันนี้ ได้แล้วไม่
แล้วข้างในเราเริ่ม ทำความสะอาดบ้านนังหรือว่ายังเลย แล้วในบ้านแห้งยังตอนนี้ครับ
แห้งแล้วครับ
ในบ้านแห้งแล้วเหลือข้างนอกบ้านหน้าบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่มีแล้ว
ทางเข้าหมู่บ้านไม่ทางเข้าหมู่บ้านยังแค่นี้อีก
อ๋อทางเข้าอ่ะประมาณเอวแต่ว่าในบ้านไม่ท่วม
ไม่ท่วม
แล้วยังเหลือบ้านที่ยังท่วมอยู่ไหมตอนนี้
ยังมี
ยังมี
มีแต่ว่าน้อยลงแต่ว่าตอนแรกที่มาคือท่วมทุกหลังเลย โอเคเป็นกำลังใจให้นะครับแบร์ทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับที่มะนังดาลัมนะครับคุณผู้ชม บ้าน บ้านอะไรนะครับคือแบร์ ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ คือบง บ้านคือบงนะครับคุณผู้ชมตำบลมะนังดาลัมนะครับอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี นะเขาบอกว่าน้ำลดลงมาประมาณศอกหนึ่งแล้วนะครับน้ำลดเมื่อคืนนี้นะครับแต่ก็เนี่ยครับมาลุ้นดูเพราะว่าเราเริ่มเห็นเมฆนะ นิดหน่อยนะครับมีเมฆมีลมไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ว่าถ้าฝนตกลงมาก็ น่าจะหนักนะฮะนี่มีเลี้ยงนกกรงหัวจุกด้วย คือตอนนี้ รถใหญ่รถกระบะสามารถสัญจรผ่านได้นะครับ สวัสดีครับ อ๋อฝั่งนู้น น้ำท่วมไหมที่บ้าน ท่วมเต็ม ตรงนี้แล้วตอนนี้น้ำลดยัง ตอนนี้แห้งยังในบ้าน ยังเหลืออยู่
ไปแล้วนะไปเลยนะครับ
ฮะ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ เอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลย
พี่ไปเล่นอ่ะ
ไม่เล่น
ไม่เล่น
เล่นเลยเล่นเลย น้องชวนเล่นน้ำโอ้ สุดยอด
หาข้าวกล่องมาให้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเข้ามา ข้าวกล่องนะ
นี่ประสานเราขอเข้ากล่องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวน่าจะมีเข้ามา คือตรงนี้น้ำยังไหลแรงอยู่นะ <laughs> หน้าซอยเนี่ย เพราะน่าจะเป็นทางลาดลงไป น้ำก็เลยแรง โอ้นะข้างในก็มี คนอยู่ โอ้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  เฮ้ ข้างใน โอ้ นี่นะครับ น้ำยังไหลแรงไหลเชี่ยวเพราะว่า มันเหมือนเป็นที่ที่ลุ่มลงไปอ่ะคุณผู้ชมน้ำบนถนนมันก็ไหลลงไป น้ำแรงมากตรงเนี้ย
ทดสอบความแข็งแรงครับ
ทดสอบความแข็งแรงของขา ใช่ อ๋อ ด้านในนี้เป็นสวนยางเนาะพี่แสบต้นยางเนาะ ใช่แหละยางพารา สวนยาง
ใช่ใช่
สวนยางนะครับก็ท่วมหมด
ตอนนี้หาร่องอยู่
หาร่องเดิน
หาร่องเยี่ยว
โอ้ นี่น้องๆนี่เดินคล่องมาก
ไม่กลัวไหลเลย เล่นน้ำไม่กลัวไหลเลยเหรอ
มันมีน้องโดดตรงนู้นด้วยนะนั่นนะ
มันก็ น่ากลัว
เนี่ยข้าวของก็จริงๆมันก็น่ากลัวใช่
เราไม่เคยเจอ
ใช่
เราไม่เคยเจอมันก็น่ากลัว
เด็กๆเล่นน้ำสนุกเลย เนี่ยมีพวกของอะไรไปติดอยู่ตามต้นไม้นะครับ อายุเท่าไหร่เนี่ย กี่ขวบ10 ขวบ 10 ขวบอยู่ป.5 เหรอป.4 ป.4 โอ้เดินดีๆนะ
ครับพี่
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับพี่บ้านหลังข้างในเหรอ
ข้างในเหรอ ข้างในพอดีหมู่บ้านกระบง หมู่ 3ตำบลนารา สายบุรี
อ๋อนี่ตรงนี้หมู่ 3
ครับ
บ้านพี่อยู่หลังไหนครับข้างใน
ที่อยู่ด้านใน
อ๋อ
ข้างในกระบอกออกพอดี
ตอนนี้น้ำลดลงยังครับข้างใน
ฮะ
น้ำเริ่มลดลงยัง
น้ำตอนนี้ก็ลดแล้ว ตอนนี้
แต่ตอนที่ท่วมหนักก็คือ
ท่วมหนักก็คือท่วมหนักกับ57 ปี
57 ปี
ใช่ครับ พอดีที่บ้านไม่เคยขึ้นนะไง
อ๋อคือที่บ้านแบรนด์นี่คือน้ำไม่เคย
พื้นที่สูง พอดีพื้นที่สูงไม่เคยขึ้น เลยปีนี้ ขึ้น
เข้าบ้านเลย
ครับ น้ำบ้านเต็มเลย
ประมาณ
ระดับนี้ระดับเอวใช่ครับ แต่ชาวบ้านนี่สนุกสนานเด็กๆก็สนุกสนาน น้ำท่วมเต็ม
เด็กๆเลยร้อนนะ
ใช่
แล้วข้าวของเสียหายเยอะไหมครับที่บ้าน
เยอะเหมือนกันข้างในพอดีแต่ ข้างในก็บอกอ๋อ ไอ้คอก็มีนะ แต่พอนี้ดูเล่นแบบสนุกสนุกแต่พอทีมงานอบต.มาช่วยแล้วความเดือดร้อนอ่ะ
มีอบต.เข้ามาแล้ว
มีเข้ามาแล้วแจกของข้าวสารแบบนี้ ใช่
เห็นว่าข้างในเหมือนทำข้าวไม่ค่อยได้เพราะว่าน้ำมันท่วม
อ๋อน้ำท่วมเต็ม
อยากได้
จะเข้าไม่ได้
พวกอะไรพวกนี้มากกว่า
ใช่ใช่น้ำต้องการน้ำแบบนี้
น้ำดื่ม
ใช่ใช่ครับพี่ น้ำดื่มแบบนี้ แต่เป็นบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่รู้ไง ว่าจะมาสูงแค่ไหน แบบนี้ไง
รอบนี้คือหนักที่สุด
ใช่ใช่รอบนี้ก็
แต่ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครเป็นอะไร
ครับครับปลอดภัยพอดีมีรถ ของประชาชนทีมงานอบตรถออฟโรดแบบนี้ช่วยพาไปโรงพยาบาล
อ๋อมาช่วยตั้งแต่วันแรก
ไปโรงพยาบาลพระไสบุรี ใช่
โอเคครับแบงขอบคุณนะครับ
ครับครับครับ
สู้ๆนะครับ
ครับ
อัลเลาะห์คุ้มครองครับ โอเค นี่โอ้โหเด็กๆเล่นน้ำกันน่ากลัวนะจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห ออกไปดู หน้าปากซอย ดีครับ อ๋อ <laughs> บ้านแบร์อยู่ข้างในเหรอครับ
อยู่ข้างในครับผม
ตอนนี้ ท่วมหนักไหมปีนี้
ก็หนักอยู่เหมือนกันช่วยได้
แต่ถ้าวันนี้น้ำลดลงแล้ว
ลดลงเลยครับผม
ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ก็ถ้ามีอะไรก็โอเคนะ
พวกข้าวน้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วข้าวของเสียหายเยอะไหมครับ
ก็มีอยู่บ้างครับเพราะว่าน้ำเข้าข้างในเลยในบ้านครับ
บ้านแบร์เป็น2ชั้นหรือว่า
สองชั้นครับผมสองชั้น
เราก็ไปอยู่ชั้น2ได้
ข้างนอกได้
แต่ต้องขอความช่วยเหลือเรื่องข้าวเรื่องอะไรเนาะ
ใช่ครับเรื่องน้ำเรื่องอะไรนะ
แบร์อยู่นี่มาตั้งแต่เกิดเลยไหม
ไม่ผมปัตตานีแต่ว่าผมได้แฟนที่นี่ครับประมาณ9 ปีได้เลยมาอยู่ที่นี่
ครั้งนี้ก็หนักกว่าทุก
ครับโอเคปีเลย
ปกติที่นี่เวลาหน้าน้ำมันก็มีท่วมบ้าง
มีบ้างแต่ว่ามันไม่เยอะแบบนี้ไง
มันไม่เยอะแล้วมันก็ไม่เข้าบ้านด้วย
ใช่ครับ ปีนี้หนักเลยปีนี้
หนักเลยปีนี้หนักเลย ขอบคุณนะครับสู้ๆครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ตำบล มะนางดาลัมนะครับที่อำเภอสายบุรี หมู่บ้านชื่อว่าบ้านคือแบ ไม่ใช่ หมู่บ้านชื่ออะไรนะ หมู่บ้านชื่ออะไรนะ คือบง โอเค คือบง นะครับที่มะนำดารังนะครับ บ้านคือบง เนี่ยตรงนี้น้ำเชี่ยวมาก เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็น บ้านนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ถัดไปนะยัง รอการช่วยเหลืออยู่นะครับวันนี้น้ำลดลงแล้วรถใหญ่สามารถเข้ามาได้จากถนนเอเชียเข้ามาถึงนี่ได้แล้วนะครับ ก็ อาสาสมัครท่านใดที่ดูอยู่ก็ยังมีนะพื้นที่ด้านในนี่นะครับที่บ้าน กือบงนะครับตำบลมะนางดารัม อยู่ติดกับ พื้นที่ติดต่ออำเภอกระเพาะนะครับ ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับมีประชาชนอีกหลายคนเลย คิดว่าหลายร้อยคนอยู่นะครับตรงนี้แล้วก็ยังมีหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ถัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักสัญญาณสักครู่ครับมีความคืบหน้ากลับมาติดตามที่ TheReporters ทศลิ้มสดใส รายงานครับสวัสดีครับ